สวัสดีค่ะ มาพบกับนุรมี
และสถานราชนัน
ในรายการบ้านสมองวาไรตี้
ช่วง Online Kids Club พาทุกคนมาพบกับกลุ่มวีคิสมายตามมาค่ะ และนี่ก็คือกลุ่มวีคิสมายของเราไปทำความรู้จักกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาซานครับ
หนูสถานราชนันท์ค่ะ
และหนูนุรมีค่ะ พวกเรามีโอกาสเข้าร่วมโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 19 ปีการศึกษา 2567 ระดับประเทศค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันนักเรียนส่วนใหญ่มีการใช้สื่อออนไลน์จากแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีค่ะ โดยพวกเราจึงคิดแก้ไขปัญหาเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
พวกเราจึงจัดทำโครงงานที่มีชื่อว่า
รู้จักใช้สื่อออนไลน์อย่างชาญฉลาด Let's use media wisely พวกเราร่วมกับแกนนำ 27 คนช่วยกันทำจิตอาสา
โดยบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียนชุมชนและมัสยิด
กิจกรรมบางอ้ออะไรคือสื่อออนไลน์ กิจกรรมตามล่าภาพยนตร์สั้นที่สร้างสรรค์
กิจกรรมเชิญน้องดูภาพยนตร์สั้น
กิจกรรมผลิตคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ และกิจกรรมการเผยแพร่สื่อออนไลน์ที่สร้างสรรค์สู่สาธารณะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ติดตามพวกเราทางเพจโรงเรียนบ้านสมอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย